ป้าปอง
บ่
มึงจีบลูกสาวกูนั่นมึงมักบ่
บ่หรอก
หืม
ว่ามันจีบก็จีบได้ครับ
มันมาค่อยอ้วน
มึงว่า
เขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วว่าหันเขาบอกว่ายังเขาบอกว่ายังเธอบอกว่ายังบอกว่ายัง
เขาบอกว่ามาคนอ้วน
เออ
มาพี่น้องตำบักหุ่งคือเก่าแล้วครับผม ไปเกี่ยวหนามาเมื่อยๆต้องกินตำบักหุ่ง
เอ๊ะอย่า
พวกจอบซิแตกกันหลาย จอบซิแตกกันหลายคน
เขาผิดบ่นี่
เอา
เอ้ย
ไว้
หนัว
ฮัลโหลฮัลโหล
มาครับมาตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องบ่มีหยังมากมายมีแต่ซ้ำนี่แหละนี่ตำบักหุ่งคือเก่าคิดบ่ออกกับตำบักหุ่ง
จะได้เข้มทำไมมาเด้อพี่น้อง
สากเลยสาก
ครับครับ
ว้ายอยากกินมันฮอทดอก
ไป
เอากินมาพี่น้องครับสุขุสุขคน
นี่
มาทางไก่ทางไก่บ่ได้อยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานครับมากินตำบักหุ่งกับลูกชิ้นกับเกี๊ยวครับทอดเกี๊ยวกินปลากระป๋องเดี๋ยวมึงก็กินบ่ทันเขานะมึงมีแต่ขาบขาบมึงก็กินแหม่ฮอดแล้วมึงก็กินเลย
เอาใส่สิ
มึงจะไปซ่ามันกินได้ใส่เงี้ยวมาพี่น้องมาพี่น้องทางลาวเฮามากินน้ำกันครับผมเดี๋ยวคำใหญ่หลายจงไว้นะหยุมเอาหยุมเอาเนาะ
ยุ่ง
โอ้ยกินแบบผู้ดีใช่ไหม
แซ่บ
นี่เพราะมันจะผู้ดี
<laughs> เล็บไอ้อ้วนทำไมเป็นแบบนี้
มันก็ผู้ดีไงเนาะมันก็กินปุ๊บแซ่บป่ะ
ครับครับ
ก็ยังหู้
จะได้ป่ะบัง
ครับ
ที่เด็ดป่ะบ่ต้องยากเลย
เออมึงไปตัดออกกันอย่างข้ามึงโอ้คือครับกูฮอทดอกมาพี่น้องมาตำหมูครับ
เผ็ด
แต่ว่าอย่า
แซ่บ
กินอะไร
เจ้าหยามากเมื่อย
ชื่อหยาไม่ยังกันมา
ไม่มึงกินหรอวะ
แบบยำจ๊บจ๊บจ๊บเลย
อืม
เนี่ยเผ็ดอ่ะกินนั่นน้ำปลาน่ะกินใส่
มันจะบ่เข้มเลย
ป้าปอง
บ่
มึงจีบลูกสาวกูนั่นมึงมักบ่
บ่หรอก
หืม
ว่ามันจีบก็จีบได้ครับ
มันมาค่อยอ้วน
มึงว่า
เขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วว่าหันเขาบอกว่ายังเขาบอกว่ายังเธอบอกว่ายังบอกว่ายังบอกว่ายัง
เขาบอกว่ามาคนอ้วน
เออ
มึงว่าวันอันนี้มั้งคำคมมั้ง
พี่รักเธอรู้ไหม
โอเคครับ
ยังเลย
เอาก่อน
ท่อนเดียวนึง
ซึ้งๆไหม
ถ้าเจ้าบ่ฮักไอ้ ไอ้สิเป็นบ้า
ปกติก็บ้าอยู่แล้ว
มึงเป็นหยังคือเป็นบ้า
เขาบ่ฮักเหรอ
เอา มึงต้องรีบไปกินยาดิแต่ว่ามึงเป็นบ้านะ
บ่มีรถไปครับ
เป็นยังไงบ่นี่ เป็นยังไงบ่
บอกคำคมแหมบ่มึงไปเกี่ยวหยังกับเป็นบ้าอยู่นี่บอกคำคมแหม
เมื่อวานนะผมไปซื้อคอมมา แล้วพ่อค้าถามอ่ะจะเอาสเปคไหนอ่ะ ผมก็ตอบไปแบบไม่คิดเลยอ่ะ เอาแบบนมใหญ่ๆอ่ะ <laughs> โอ้เตือ หวานเจี๊ยบ
อิหยังก็มีไงกูบ่เข้าใจเลยบัดนี้ความ
แม่นครับขอถามสเปคครับ
อ๋อถามสเปค
แม่นครับ
เอามึงคำคมมึงบักหนาไงคำคมมึงมา คำคมมึงเฮ็ดให้ลูกกูซึ้งมึงเอา คำคมมึง
หักที่เธอบอก มันใส่น้ำห้องไปเลยดอก
ว้า
ยังหากับเธอบอกใส่ห้องมองบ่ได้ เว้าดีๆแหมเว้าแบบซึ้งๆแหม
โอ้ซึ้งมากเลย น้ำตาไหลเลยเผ็ด
เผ็ด
แม่นครับ
กิน
ใช่ฉันรักคุณแต่ฉันสู้คนที่คุณรักไม่ได้
ชู้ ย่อยได้บ่ ย่อย
คือผู้ตา
ครับ
คำคมนี่นะ
ได้ครับ
มึงจำไว้เด้อ
ครับ
อุ้ยสู้ก็ไว้กูกินแน่หมดเอาหยิบไป แม่นแล้วหยิบไปเสียงไว้อยู่ผากเอ้ยกินผู้เดียวมา
กินหลายๆกินได้ไงตัวเนาะ ไผที่อยากอยู่เล็กหน่อย อยากไงเหรอเนาะ
ไก่กูกินน้ำแหน่ฮอทดอกแม่ แม่นแล้วมึงไปกำขยี้ไว้หมดแล้วเว้ย
เอามาผมบ่ต้องเดือด
กูเอาใส่มึงซื่อๆแม่
บอกใส่หยัง
โอ้ย
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่กับข่อยนี่มาก มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน
โอ้เสียนสิออกดัง
เป็นยังไงออกดัง
นี่ได้ป่ะใส่มองได้ทั้งปลาได้ป่ะ
ยังใส่มองได้ลงมาโอ้ย
มันเมาผมกินมันสิเสียนออกดัง
มึงเอาออกกูแล้วคนดังมึงอ่ะมึงก็ตัดแน่ คนดังมึงเงี้ยขดหลวดด้วยมึงก็ตัดออกแน่เลย โอ้ย
อย่าบอกเขาหลาย
เป็นหยัง
โอ้เจ้านี่
มึงอยากได้คนนั้นมึงเอาวะ
เอา
โอ้ย ตาป๋องมันยังอยากได้เลย
คนดังป่ะ
คนที่ว่าให้มึงอ่ะ กิน
อยู่นี่ก็มีอยู่ด้วยป่ะ
เอาพี่น้อง
เราให้มึงเอาไปอัดกรอบ
โอ้ย พอไปคำนี้แหละครับผมถ้าว่าจาใดที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยครับผมมื้อนี้บ่มีหยังมากมายตำหุงสู้ปลากระป๋องสู้หน้าใหญ่กินสู้ลูกสาวกิน
แซ่บ
มันเผ็ดเนาะครับเนาะมาแต่เจียวหยางเมื่อยๆบันอยากกินเผ็ดๆเลยให้พวกที่เขาบ่มีเวียกมีงานกินน้ำ
ครับ
พวกขี้ข้านดวง พวกขี้ข้านกินเป็น
แซ่บนะ
เฮ็ดเวียกกันซ้ำรถใส ที่กูเอิ้นใส่น่ะ เรียนหนีเฮ็ดเวียกกัน กูบอกมากูเหลียใจแห้งกูว่าพี่น้อง
เจ้าบอกใส่ไผ่
ฮะ
บอกใส่ไผ่
กูบอกใส่มึงนี่แหละมึงบ่สำนึกเลยตีเดียวนี่
ไม่สำนึก
เอาพอสำนึกแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีปะเนี่ย
สวัสดีครับ
มาครับจะทำกันครับ
เอาคือ